สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับผมนะครับช่างเบสจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ช่างเบสมี macbook เป็น macbook air นะครับ macbook air เอ หนึ่งสี่หกหก นะครับ อาการตัวนี้ที่มาก็คือว่ามันมีอาการที่ว่ามันเปิดติดนะ แต่ว่ามันไม่เข้า OS นะครับ ก็ลองเช็คไปเช็คมานะครับ มันมีจุดเสียอยู่จุดหนึ่งอยู่ในอยู่ในบอร์ดนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นภายในเครื่องนะ จะเป็นเป็นตัวบอร์ดของมันนะครับ พวกแบตผมถอดออกแล้วนะครับ เพื่อป้องกันการมันช็อตหรือว่าเสียหายนะครับ ก็มันเสียตรงนี้ครับนี่ จุดนี้เลย จริงมันไม่ได้เสียอะไรมากมายครับ ก็ตัวนี้มันเสียที่ BIOS นะครับ เราก็ทำการ flash BIOS ใหม่ แต่ว่าเรา flash BIOS แบบที่ไม่ต้องถอด BIOS ออกมานะครับ เรามีอุปกรณ์ก็คือว่า เจ้าตัว ตัวนี้ครับ จะเป็นเครื่อง flash BIOS นะครับ เครื่อง flash BIOS ตัว ดี เอส ดี เอส เก้า เอ้ ดี เอส แปดศูนย์เก้า เนี่ยครับ flash BIOS ทีนี้เราจะแฟลชโดยที่มันจะมีปลั๊กนี่ครับ มีซ็อกเก็ตตรงนี้เลย จะเป็นเป็นซ็อกเก็ตแบบนี้ครับ แล้วก็ที่เครื่องเครื่องเครื่องของ macbook รุ่นนี้ครับ macbook Air มันก็จะมีซ็อกเก็ตที่เครื่องมันครับ นี่แล้วก็ไปดูว่าขาหนึ่งมันอยู่ตรงไหนของซ็อกเก็ตนะครับ ขาหนึ่งมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ขาในขาหนึ่งของตัวซ็อกเก็ตฝั่งนี้นะครับ มันก็จะมีมีจุดอยู่ มีวงวงกลมอยู่เนี่ยครับ ก็มันจะบอกว่าขาหนึ่งอยู่ไหน เราก็เสียบมันไปครับ ในนี้ขาหนึ่งมันอยู่มันอยู่ฝั่งฝั่งนี้นะครับ เราก็เสียบด้านเนี่ยเสียบเสียบซ็อกเก็ตเนี่ยเสียบมันเข้าไปครับ เสียบมันเข้าไปนะ แล้วเราก็แฟลชต่อเข้าเครื่อง อันดับแรกเราที่ผมทำก็คือว่าจะทำการเสียบอะแดปเตอร์มันเข้าไป เสียบสายชาร์จแบตนะครับ แต่ทีนี้เสียบเนี่ย เครื่องอ่ะ มันก็จะเปิดติดพัดลมหมุนนะครับ ถ้าเกิดพัดลมหมุนอ่ะ เราจะแฟลชมันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเครื่องมันติดอยู่ครับ เราต้องทำเนี่ยมีเสียงผ่านขึ้นมาเครื่องเปิดติด ถ้าเกิดแบบนี้ครับ เราแฟลชไม่ได้ เราต้องทำการปิดเครื่องมันก่อนนะครับ ถ้าปิดเครื่องกระแสตัวนี้มันก็จะตกเหลือประมาณสักสิบกว่าประมาณสิบแปด สิบเก้าอะไรประมาณนี้ครับ แล้วเวลาเราเสียบเครื่องอ่าน BIOS ถ้าเกิดว่าเครื่องมันอ่าน BIOS ได้แล้วปุ๊บกระแสมันก็จะขึ้นมาเป็นสักประมาณสามสิบนะ หลักหลักต่างหลักหลักหลักเนี้ยนะครับ เครื่องบางรุ่นจะมีสองหลักสามหลักนะครับของผมจะมีสามหลัก ก็ เวลาแฟลชอ่านเสร็จปุ๊บมันก็จะ มีอันนี้ขึ้นโอเคคือแฟลชเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่นี้ผมแฟลชเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับมารีวิวงานซ่อมให้ดูเฉยๆถ้าเกิดว่าอยากดูผมแฟลช แฟลชแบบว่าโดยที่ไม่ต้องถอด ถอดชิป แฟลชจริงๆเลยก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่คลิปคราวนี้ผมมารีวิวงานซ่อมดูก่อนนะครับ ตัวนี้มันไม่เข้า OS เพราะว่า BIOS มันเสียนะครับ ลอง อันนี้เมื่อกี้ผมลองอ่าเดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องกันนะครับ อ่ะเสียบแบตเตอรี่เอ้ย ชาร์จ ก่อนหน้านี้มันจะโหลด โลโก้ Apple มา แล้วมันก็จะหยุดค้างอยู่นะ ค้างแบบไม่เข้าไม่เข้า OS นี่ผมต่อบูทนอก บูทเป็น OS test นะครับ การแฟลช BIOS ผมแฟลชคราวนี้แฟลชแบบ clear ME ไปนะครับถ้าเกิดว่าเราแฟลช clear ME ไปอ่ะตัวฮาร์ดดิสก์เดิมนะครับที่มันอยู่ในเครื่องอ่ะมันจะมองไม่เห็น เราก็ต้องทำการลง OS ที่เครื่องมันไปใหม่นะครับ เดี๋ยวรอมันก่อนนะครับ นี่มาแล้ว นี่มันบูตบูต OS OS นอกนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะมันจะโหลดแล้วมันจะ โหลดได้แค่หน่อยเดียว แล้วมันก็หยุดค้างไปอะครับ บูตได้หรือเปล่า
ปิดเป็นไหม
อ่ะมาแล้วโหลดแล้วครับ มันจะช้านิดนึงครับเพราะว่ามันต่อ เอส เอส ดี ข้างนอก ไม่ได้ต่อตัวเครื่องมันครับ
มันยังไม่ออกมา จอยังไม่ออกมาใช่ไหม
อันนี้เราก็กำลังรอมันโหลดอยู่นะครับ
ทำเลยเอาอะไรไป
นะ เดี๋ยวเราลองปิดปิดเครื่องให้มันบูตใหม่ดีกว่าอ๋อมาแล้ว อืมโอเคมันเข้า Recovery ว่าทำไมมันถึงได้ช้า
เกี่ยว
ไม่ตัวที่มันไม่เข้า OS อะที่เบสมันแปลว่าตรงนี้
อยู่นี่อยู่นี่
ที่แปดร้อยอยู่ล่าง
อีกอีกตัวอยู่นี่ แฟดแล้วเหรอครับ รอนะครับตอนนี้รอมันบูตนะครับ มาแล้ว
ติดไม่ติดไม่รู้เลย
รอลุ้นของอาเต้ก่อน ติดอยู่แล้ว
โอเค ตอนนี้เข้า OS ได้แล้วนะครับ นี่ ก่อนหน้านี้มันจะเข้า OS ไม่ได้ครับ เครื่องมันจะ มันจะโหลดได้แค่ ค้างแค่หน้าโลโก้เมื่อกี้ครับ แล้วมันก็จะเข้า OS ไม่ได้ครับ ตอนนี้เครื่องเข้า OS ได้แล้ว เปิดติดแล้วครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมมารีวิวสรุปงานซ่อมนะครับ การแฟลช BIOS โดยที่ไม่ต้อง
ปล่อย
ถอด BIOS ออกจากเครื่องนะครับ
ค้างไว้
ใช้ตัวเครื่อง เอาเครื่องนี้นะครับ นี่เครื่องแฟลช BIOS ดี เอส แปดศูนย์เก้า นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าช่างมือใหม่หรือว่าลูกค้าที่อยากแบบว่าลองซ่อมหัดซ่อมนะครับ ลองซื้อมาแฟลช ดูได้นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับช่างเบสก็ขอจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากไปนะครับช่างเบสจะขอฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับติดฝากติดตามเพจร้านสมัยทีนะครับ แล้วก็มีช่องของเราใน YouTube นะครับ YouTube Smile IT Service นะครับ ก็ ร้านเรานะครับจะมีอยู่ สาม สาขานะครับ สาขาแรกจะเป็นที่สาขาเมกะบางนานะครับ สาขาสองจะเป็นที่ Terminal Twenty One นะครับ สาขาสามก็จะอยู่ที่ Union Mall ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ